สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบผมอีกแล้วนะครับผมอาจารย์สอศิวเนตรนะครับมาพบกับท่านผู้ชมนะครับณสถานแห่งนี้ตบาบ้านตักศิลานะครับวันนี้ผมจะมาออกรายการวันเกิดราศีและชื่อที่ออกเสียงตัวท้ายสำหรับผู้ที่จะมีโชคนะครับของวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม นี่นะครับ ซึ่งเป็นวันพุธขึ้นสองค่ำเดือนสองนะครับปีชวดนะครับได้ผมได้คำนวณตัวเลขบนท้องฟ้าแล้วนะครับว่าจะมีอิทธิพลที่จะให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมและแฟนคลับของเราเนี้ยมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะยกชาร์ตขึ้นมาให้ท่านดูเลยแล้วกันนะครับ ผมได้คำนวณแล้วนะครับ วันเกิดราศีและชื่อเสียงออกท้ายวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะครับวันนั้นเป็นวันพุธนะครับขึ้นสองค่ำเดือนสองปีชวดนะครับผมได้คำนวณตัวเลขบนดาวบนท้องฟ้าแล้วนะครับจะมีดาวพุธดาวจันทร์และก็ดาวพฤหัสนะครับคราวนี้ตามที่ทราบกันนะครับว่าเราจะเอาตัวดาวทั้งหมดที่เราคำนวณมาได้เนี่ยสามตัวนะครับมาเป็นตัววันเกิดนะครับแล้วก็เป็นราศีอย่างเช่นว่าคนวันพุธนะครับราศีนะครับของคนวันพุธก็มีราศีมิถุนนะครับหรือเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็ราศีกันนะครับก็อยู่ในราศีของพุธนะครับ ก็แล้วก็ชื่อที่มีออกเสียงตัวท้ายต่อก็ตอมันเท่าตอมันฐานตอชดาตอมันตักตอมันโตและนอนเนนนะครับก็ผู้ใดที่มีเสียงที่ออกเสียงคำว่า สกุลนีหรือคุณสกุลนานี่ก็ถือว่าอยู่ในข่ายที่จะมี โชคนะครับในหมวดของหมายเลขดาวพุธนะครับเอาละครับจะมาดูต่อไปก็เลขของดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับแล้วก็มีอักษรนะก็มีขอไก่ขอไข่ขอควายขอระฆังแล้วงองูนะครับที่ที่ออกเสียงตัวตัวท้ายของดาวจันทร์นะเช่นว่าคุณบุญเกื้ออย่างนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในข่ายของอักษรของดาวจันทร์นะครับ แล้วคุณอาคมอย่างนี้นะครับคอควายนี่มันอยู่ในอักษรของดาวจันทร์นะครับก็ชื่อตัวท้ายคำว่าคมนะครับก็ถือว่าอยู่ในข่ายที่จะเป็นโชคของ ดาวจันทร์นะครับถ้าว่าราศีนะครับของดาวจันทร์ก็คือราศีกรกฎราศีกรกฎนี่นะครับก็สำหรับผู้ที่บอกว่าอาจารย์ราศีเนี่ยมันเทียบยังไงก็ไม่ยากหรอกครับจากเดือนเกิดของท่านแหละครับเดือนเกิดท่านเกิดเดือนกรกฎาคมท่านก็ ถือว่าท่านเกิดอยู่ใน ราศีของดาวจันทร์นะครับเอาละครับต่อมานะครับก็เป็นดาวพฤหัสหรือวันหรือวันพฤหัสนะครับผู้ใดที่เกิดในวันพฤหัสนะครับหรือราศีนะครับราศีธนูนะครับหรือราศีมีนนะครับในจักรราศีนะที่เป็นเกษตรนะครับ มีอักษรนะครับดังต่อไปนี้นะครับมีบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานพอพัดพอฟันพอบำเผาและมอม้านะครับ ท่านผู้ใดนะที่มีรายชื่อตามนี้นะครับเอ่อเช่นว่าคุณบุษบาอย่างนี้นะครับคุณ พิมพรอย่างนี้นะครับก็อยู่ในอักษรของดาวพฤหัสนะครับ แล้วคุณ คุณบุญมาหรือคุณบุญมีนี่นะครับหมอมานี่ก็ถือว่าอยู่ในข่ายที่ โชคของดาวพฤหัสนะครับเอาละครับดาวพฤหัสนี้ก็จะมี อักษรนะครับของดาวพุธไล่อักษรดาวพุธเลยกันนะครับอักษรของดาวพุธนะครับจะมีเลขที่ มีอิทธิพลนะของดาวพุธนะครับมีเลขสิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบเก้าแล้วก็เก้าสิบแปดนะครับ ทีนี้ดูเลขของดาวจันทร์นะครับเลขของดาวจันทร์ที่มีอิทธิพลกับคนที่เกิดวันจันทร์หรือคนราศีกรกฎนะครับก็จะมีตัวเลขที่เป็นมงคลหรือตัวเลขที่ถูกโฉลกกับท่านนะครับมีเลขศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง หก สอง แล้วก็เจ็ด สี่นะครับ ของคนที่วันจันทร์นะครับหรือราศีกรกฎหรือชื่อที่ออกเสียง อย่างที่ผมว่าเนี่ยเช่นว่าคุณบุญเกื้ออย่างเงี้ยคุณอาคมอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าอยู่ในข่ายที่จะมีโชคนะครับเอาต่อมาเป็น ดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสนี่ก็จะ มีเลขที่เป็นมงคลหรือเลขที่ส่งเสริมให้คุณมีโชคลาภนะครับจะมีเลขยี่สิบหก สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดแล้วก็แปดสิบสองนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับก็ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ดูตามนี้นะการตัดสินใจของท่านก็ดูตามนี้แล้วกันแล้วตัวที่ออกรายการนี้มานะครับเป็นการบอกว่าตัวเป็นการคัดกรองนะครับว่าท่านจะมีโชคในงวดนี้หรือไม่นะครับถ้ามีชื่อตามนี้นะครับมี ราศีตามนี้และมีชื่อตามนี้ท่านก็ถือว่าอยู่ในข่ายที่จะมีโชคและถ้าจะมีโชคมากโชคน้อยนั้นท่านก็ดูว่ามัน ตรงกับวันเกิดของท่านไหมตรงตรงกับเดือนเกิดของท่านไหมแล้วก็อายุแล้วก็ชื่อชื่อของท่านเนี่ยมีอยู่ในนี้หรือเปล่าถ้าถ้ามีครบทั้งสามอย่างเลยก็ถือท่านมีโชคอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊บถือให้ หน่วยละสามสิบถ้าคุณได้สามหน่วยเนี่ยคุณก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็แล้วแต่บุญวาสนาว่าคุณจะได้มากได้น้อยเท่าใดนะครับหรือท่านผู้ใดบอกอาจารย์หนูมีชื่อแค่ชื่ออย่างเดียวได้ไหม ได้ครับถ้าคุณมีชื่ออย่างเดียวหรือคุณมีวันเกิดอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าท่านก็อยู่ในข่ายที่มีโชคได้แต่จะมากจะน้อยนั้นก็ค่อยๆพิจารณาแล้วกันนะครับถ้ามีโชคน้อยแล้วก็อย่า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 ได้ทุ่มเทเลยมากนักนะครับ แล้วถ้าว่าท่านผู้ใดที่ไม่มีโชคเลยอยากจะเสี่ยงก็เอาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงได้แต่ก็ขอให้พึงระมัดระวังด้วยเพราะว่าไอ้ตัวนี้ได้คัดกรองมาแล้วว่าท่านมันไม่มีไม่ไม่มีขายอยู่ในการที่เสี่ยงโชคทางด้านนี้ท่านจะมีโชคจาก จาก บุญกุศลที่ท่านสร้างสมมาหรือทำกุศลมาก็ส่งผลในตอนนี้ก็ก็ย่อมได้ครับก็เป็นไปได้ทั้งนั้น นะครับเอาละครับผมก็ขอวาง นี่ก่อนนะครับแล้วขอประชาสัมพันธ์นะครับ ผมนะครับเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สถาบันตักศิลาแห่งนี้นะครับผมสอนในวันอังคารนะครับท่านผู้ใดมีความสนใจอยากจะเรียนวิชาอังควิชาธาตุระบบพ่อครูดวงสุริยเนตรหรือคนทั่วๆไปจะรู้จักว่าเลขเจ็ดตัวพม่าครับถ้าท่านสนใจจะอยากจะเรียนหรืออยากจะรับการพยากรณ์จากผมนะครับก็โทรมาตามหมายเลขของผมดังนี้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ห้า สอง สาม สามนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ห้า สอง สาม สาม ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ผมด้วยแล้วก็เป็นเบอร์ที่ สามารถจะโทรติดต่อผมมาว่าอยากจะดูดวงกับอาจารย์หรืออยากจะมาเรียนกับอาจารย์เนี้ยโทรติดต่อมาได้นะครับผมยินดี รับท่านสมาชิกทุกท่านที่โทรมาติดต่อหรือ ถามหรือมีปัญหาได้นะครับแล้วพิเศษสำหรับงวดนี้นะครับหรือเดือนปีนี้ท่านผู้ใดนะครับมารับการพยากรณ์จากผมแล้วผมจะ เช็คหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ให้ท่านฟรีนะครับว่าหมายเลขนี้ท่านใช้แล้วเนี่ยจะดีอย่างไรอย่างหรืออย่างไรหรือไม่นะครับจะถูกโฉลกไหมถ้าใช้แล้วจะส่งผลยังไงบ้างจะดีหรือร้ายยังไงก็ผมก็จะพยากรณ์ให้ท่านฟรีนะครับเฉพาะผู้ที่มาพยากรณ์กับผมนะครับไปดูดวงกับผมนะครับเอาละครับเวลานี้ก็เวลาก็หมดแล้วขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ